เกมอะไรให้โหลดด้วยอือไม่มีอะไรให้โหลดเลยดูดีมีแต่อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เข้าเลย สำหรับใครที่ชอบครูที่ชอบดูผมเล่นโรบ็อก นี่ผมจัดให้แล้วพาทุกคนดูคนพวกนี้สิ เฮ้ยเจ๊ผู้หญิงสวัสดี เฮ้ยเบคอนเบคอนน้อยเบคอนน้อยเฮ้ยมันไม่เห็นเหรอนะมันไม่เห็นเหรอ มันเต้นอะไรอย่างนั้น เบคอนน้อยนี่นายไม่เห็น เบคอนเบคอนตัวสีเทานี่นายไม่เห็นเหรอ ทุกคนจะว่าเป็นสีขาวไม่ใช่เหรอแต่จริงผมเห็นเป็นสีเทาอ่ะ ทุกคนมองดี เบคอนน้อยเขาจะทำอะไร เฮ้ยศพนี่หว่า คน คนเสื้อคนผมสีน้ำเงินตายเฮ้ยสีฟ้าเป็นสี เฮ้ยเบคอน คือตอนเนี้ยผมลองแลมาก คืองั้นขอตัดภาพไปตอนนี้เกมจบโอเคครับทุกคนตอนนี้เกมก็จบลงแล้วเลยนี่เกมก็จบลงแล้วเมื่อนี่นายมาทำนี่นายมาพิมพ์ว่า จี จี ใหม่ เฮ้ยคนคนนี้ต้องจีใจเซ่ เฮ้ยพวกนี้เอ้ย เฮ้ยไม่เข้าใจเลย เฮ้ยอู้เบคอนสวัสดี เฮ้ยมีแต่คนพิมพ์ว่าแจ๊แจ๊ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่พีซกาเวนมีเชอริฟ นิวเคลียร์ อ่านไม่ออกว่ะ โอเค ดูกันว่าเราจะได้อะไรอ้าวผมได้ sheriff ฮ่ายดวงเดียว อืม งง คุณน่าสงสัยนะครับ คุณน่าสงสัยนะครับ น่าสงสัยนะครับ น่าสงสัยนะครับ อะไรเนี่ย น่าสงสัยนะครับ น่าสงสัยนะครับตอนนี้คือผม โอเค โอเค โอ้เรื่องสามคนนี้ไม่ใช่ฆาตกร เกมเข้าใกล้คุณได้ ใช่ โอเค ผมจะโชว์เลยว่าผมมีปืน เออยู sheriff ไม่ ผมนี่แหละ sheriff <laughs> ผมหวังว่าจะมีอะไรนะ ไม่มีอะไรหรอก โอเค โอเคเรายิงฆาตกร นี่เสียงเก็บเหรียญ ผมต้องเปิดดังๆมา เฮ้ยดังไม่มันยังไม่ดังพอวะแม่เสียงสุดเลย ไหนมาดูกันฆาตกรของผมว่างเลย โอ้ my god มันเป็นตัวล่อผม มันนี่ โอเคครับทุกคน วันนี้ผมเอาชนะได้ โอเค นี่จะต้องพิมพ์ว่า จี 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 easy easy เลยน้อง easy เฮ้ย รอบต่อไปครับ โอเค innocent มากโอ้โหเกลือเกลือเกลือราดน้ำพริกครับ เกลือราดน้ำพริกโอ้
น้าไปตลาดไหมตามเขาไป
ฆาตกรมาแล้วฆาตกรมาเลยไม่นะ ไม่ ไม่เฮ้ยเฮ้ยเบคอนเบคอนน้อยเบคอนน้อยเอ้ย เบคอนเบคอนน้อยเบคอนน้อยสู้ๆเออวิ่งไวอยู่เปิดเกียร์มาครับเบคอนน้อย เบคอนน้อยเปิดเกียร์กระต่ายครับ เบคอนเบคอนน้อย เบคอนน้อยอย่าทำอะไรพี่เลยครับ
มา
เอ้ย ผมขอบอกว่าฆาตกรแต่ละตัวโคตรกากครับ โคตรกาก ในฉากที่ผมไม่ได้ถ่ายเอาไว้ก็ต้องขอโทษด้วย ดีฮะ ดีฮะโอ้โหผมโคตรเกลียดด่านเนี่ยอีด่านที่มันมีน้ำเค็มอ่ะ เฉย ไม่มีไม่มีคน บอกว่า มีเวนมีแวนมีแวนเชอริฟ ผมก็อ่านไม่ออก โอ้ มีคนน้อยแต่ผมเกลือพริกน้ำปลาไงเริ่มมาก็ฆ่าเลย ตายคนแรกเลย สู้ๆครับนักรบทั้งหลาย เอาเลย เอาเลยครับ เอาเลย เอา โอ้ เอ๊ะ อะไรเกิดอะไรขึ้นวะเอ้า เฮ้ยบอกว่าสิ ทำไมไม่เลือกด่านไหนวะ เฮ้ย ด่าน ไหนไหน เฮ้ยพวกเองไปเลือกด่านนั้นทำไมวะ แม่งมันไม่ง่ายเลย เฮ้ย ได้จัดพระเจ้าจัดให้ตามคำขอ เฮ้ยสิโจร เฮ้ย สิโจรนะครับ หาเหยื่อก่อน เหยื่อคนแรกของเราอยู่ไหน รู้สึกว่ามีคนอยู่ข้างบนนะ สวัสดี สวัสดีครับ นี่อีกตัว อีกตัวเลย ฆ่าได้สองคนแล้ว เกมมันแหลกจัง เกมโคตรแหลก ฮัลโหลเบคอน ผมสัมผัสได้ว่า เฮ้ เฮ้ย ปืน เฮ้ยปืน มัน มัน แล้วก็ ไม่มีทาง ใช่ละ อยู่ตรงกลาง เออ ต่อไป เย้ ไปอีกเซตหนึ่ง มีใครอยู่ข้างบน เฮ้ย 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 มันจะเก่งกาจเกิ เอาอีกเซตหนึ่งเลยไอ้นี่ มาจากไหนวะ โปหรือเปล่า ไอ้ ไอ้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  ไอ้ ผมว่าผมต้องไปทางนั้นอะ ใช่ เฮ้ย stop โอ้ ไอ้ไอ้ยา ไอ้ ไอ้